ทำจมูกกับหมอเกียร์เนี่ยแล้วชีวิตดีขึ้นยังไงบ้าง วันนี้หมอจะไม่เล่าเองนะคะ แต่จะมาให้คุณไข่มุกที่ทำศัลยกรรมจมูกเทคนิค semi open ของหมอเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
เวลาเราเดินเงี้ย
อืม
เราก็จะกลัวคนมองด้านข้าง คือเรารู้แล้วว่าหน้าเราสวยแหละ
อืม
แต่ว่าเราไม่มั่นใจจมูก
โจทย์ยากมากค่ะ คืออยากได้ความมินิมอลทำเหมือนไม่ทำแต่เปลี่ยนมากอยากได้แบบดาราเกาหลีเลย เป็นคนที่จมูกสวยแล้วก็โด่งมากๆอยู่แล้ว แต่ว่ามีปัญหาคือตรง hump เนี่ยมันใหญ่เกินไปไม่รับกับตรงสันจมูกนะคะ แล้วทำไปแล้วรู้สึก happy กับตัวเองขึ้นยังไงบ้างไหมคะแบบความรู้สึกตัวเอง
จมูกสวยมาก จมูกสวยมาก
สวัสดีค่ะ หมอเกียร์นะคะ แพทย์หญิงชัญญาลีลหสุวรรณค่ะ ประจำอยู่ที่ Better Me Clinic ค่ะ เป็น instructor ของ American Board of Aesthetic Medicine ค่ะ ที่หมอเป็น instructor ของ American Board นะคะ หมอก็ไปสอนเรื่องความงามครบวงจรเลยค่ะ ตั้งแต่แบบ basic เลย Botox Filler หรือว่า skin ใดๆก็ตามนะคะ แล้วก็ในเรื่องของศัลยกรรมด้วยค่ะ ก็จะไปสอนคุณหมอนะคะที่ Middle East Region นะคะ ที่ดูไบค่ะ แล้วก็จะเป็น Asia Pacific ก็คือสอนที่คลินิกเรานั่นเองค่ะ เป็นเคสที่ค่อนข้างยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่จมูกสวยแล้วก็โด่งมากๆอยู่แล้ว แต่ว่ามีปัญหาคือตรง hump เนี่ยมันใหญ่เกินไปไม่รับกับตรงสันจมูกนะคะ แล้วก็ปลายจมูกมีความตก แล้วก็ปลายใหญ่ด้วยค่ะ โจทย์ยากมากค่ะ คืออยากได้ความมินิมอลทำเหมือนไม่ทำแต่เปลี่ยนมากอยากได้แบบดาราเกาหลีเลยเคสของคุณไข่มุกนะคะ หมอเลือกทำศัลยกรรมจมูกเทคนิค semi open ค่ะ เนื่องจากว่าเทคนิค semi open เนี่ยเป็นเทคนิคที่สามารถทำทุกอย่างข้างในได้เหมือน open หมดเลย แต่ว่าคนไข้เนี่ยรับภาวะแทรกซ้อนและรับปัญหาที่จะตามมาเนี่ยน้อยกว่ามากๆค่ะ เพราะว่าการที่เราไม่ตัดตรงบริเวณแผลตรงขาจมูกอะค่ะ มันเป็นการที่ลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะตึงดึงรั้งในอนาคต บางคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยเสริมจมูกแล้วตรงนี้มันเล็กแล้วก็รั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่เกิดตอนนี้แต่มันอาจจะเกิดในอีกสามปีห้าปี ซึ่งหมอเห็นถึงความสำคัญของตรงนี้มากๆ หมอก็เลยเลือกเป็นเทคนิค semi open ในการทำศัลยกรรมครั้งนี้ค่ะ ผลลัพธ์การทำศัลยกรรมจมูกของคุณไข่มุกนะคะ หมอเห็นแล้วแบบชอบมาก คือเห็นแล้วอยากจะทำเลยอะแล้วมันไม่เวอร์จนเกินไปค่ะ มันดูแบบพอดีแล้วก็รับกับจมูกมากๆ เมื่อเทียบกับรูปก่อนทำที่เราคิดว่าเฮ้ย อันนี้คือสวยธรรมชาติของเราแล้วเนี่ย พอเราทำออกมาให้สวยปลอดภัยและเน้นให้เข้ากับรูปหน้าเนี่ย มันออกมาแล้วมันดูแบบละมุนไปหมดเลยค่ะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจอน้องกันด้วยค่ะ เพราะว่าครบสองเดือนพอดี ติดตามอาการกันวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่าน้องชอบหรือเปล่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ติดตามอาการครบสองเดือนแล้ว
จมูกสวยมาก จมูกสวยมาก
ชอบไหม
ชอบมากแบบเวลาหันข้างอย่างนี้มันแบบมันรับกับหน้าผากรับคางรับไปหมดเลยอะเวลาแบบถ่ายรูปเงี้ยปกติมันต้องตุงอะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องตุงให้มันแบบพุ่งแล้วปกติก็จะมีฮัมเราก็ต้องตุงให้มันแบบดึงขึ้นมาให้สันมันมีรับกับหน้าผากตอนนี้เราไม่ต้องตุงละ
ใช่ ใช่
ถ่ายรูปง่ายมาก
หลังจากทำไปเป็นยังไงบ้างมีปัญหาหรือว่ามีแบบเจ็บมีปวดมีอะไรตรงไหนไหมดูแลยากไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยไม่ก็คือหลังจากยุบบวมอะไรเงี้ยก็คือหายช้ำปุ๊บก็ไม่ได้มีอาการอะไรแล้วจะมีจี๊ดนิดนึงแต่ก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็มันไม่ได้มีปัญหาแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับว่าข้อดีที่แบบว่าหัวตาเราดูเปิดขึ้นนะคะ
ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราแบบใส่ซิลิโคนไปเนาะมันก็จะดึงเนื้อบริเวณนี้มานิดนึงมันก็จะทำให้หัวตาเราสวยขึ้นบางคนน่ะที่อยากจะทำศัลยกรรมตาก่อนจะแนะนำเลยว่าเฮ้ยถ้าอยากทำจมูกทำก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันดึงหัวตามานิดนึงบางทีมันทำให้แบบตาชั้นเดียวที่แบบกำลังเหมือนจะขึ้นสองชั้นอยู่แล้วมันก็แบบเป็นสองชั้นได้เลย
ไม่มีใครทักจมูกเลยทักว่าทำตาหรือเปล่าแบบเราก็ไม่เชื่อว่าเฮ้ยไม่ได้ทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไปแล้วรู้สึก happy กับตัวเองขึ้นยังไงบ้างไหมคะแบบความรู้สึกตัวเอง
รู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นรู้สึกว่าเอ้ยมันสวยขึ้นทุกวันอะเหมือนที่เราคุยกันเนอะว่าเอ้ยวันนี้ไข่มุกสวยขึ้นหรือเปล่าเอ้ยวันนี้ไข่มุกสวยขึ้นหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้อะมุกไม่รู้ว่ามันยุบหรือเปล่าแต่มุกรู้สึกว่ามันสวยขึ้น
อืม
ทุกวันทุกวันทุกวันเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกอย่างเงี้ยเรารู้สึก
ชอบที่จะส่องกระจกแบบว่า
อือหือ
เวลาเราเดินเงี้ย
อืม
เราก็จะกลัวคนมองด้านข้างคือเรารู้แล้วว่าหน้าเราสวยแหละแต่ว่าเราไม่มั่นใจจมูกทีนี้เวลาเราเดิน
อืม อืม ชอบความมั่นใจนี้
เออแต่ทีนี้เวลาเราเดินอะเวลาเราเดินห้างมันก็จะมีความว่ากลัวคนหันด้านข้างเวลาถ้าสมมติเราเห็นคนอยู่ด้านข้างเงี้ยเราก็จะพยายามแบบหันไปหาเขาแต่ว่าตอนนี้ก็คือมั่นใจทุกมุม
โอเค เออ อืม อ่า อ่าอ่า จากทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาถ้าเกิดว่าเต็มสิบให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ถ้าเต็มสิบเราต้องร้อยอยู่แล้ว
เอ้ย
ร้อยพันล้านให้ไปเลยเพราะว่าคนขอไปเป็นเล็บแล้วบอกคุณมุกขอไปเป็นเล็บได้ไหมขอรูปเพิ่มได้ไหมเราก็ต้องบอกหมอเขาก่อนนะว่านี่มันแค่สิบหกวันเองมันยังยุบได้อีกแต่คนขอไปเป็นเล็บเยอะมากอะ
โอเค อืม อืม อืม
ใช่เราก็ต้องล้านอยู่แล้ว
อืม
ความรู้สึกก่อนทำนะคะจริงๆเราไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเพราะว่าเราศึกษามาค่อนข้างหลากหลายที่แล้วก็เราได้มีโอกาสคุยกับคนที่เขาเคยทำที่นี่มาแล้วได้ถามความรู้สึกได้คือเราย้อนไปถึงประวัติคุณหมอเลยว่าเรียนอะไรมาทำจมูกไหมทำกี่เคสพอเราได้แบบปรึกษาอ๋อเขามี ทรี ดี ด้วยค่ะก่อนที่เราจะได้มาทำเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออเราทำแล้วเราจะได้ประมาณนี้นะหมอเขาก็จะมีทำให้ดูค่ะเหมือนเราได้รู้ล่วงหน้าโดยประมาณทำให้เราแบบมีความสบายใจอะค่ะอยากจะฝากโปรแกรมเสริมจมูกของ Better Me Clinic by ดอกเตอร์Chanya ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะที่นี่หมอเขาเก่งไว้ใจได้แล้วที่สำคัญมือเบามากๆมุก confirm ให้เลยค่ะเชื่อว่าทุกคนอยากให้เป็นแท่งแรกและแท่งสุดท้ายแน่นอนค่ะแค่ เดินเข้ามาปรึกษานะคะ อยากให้ลองเปิดใจกับที่นี่ดูค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ยแพงหรือเปล่าแพงแน่ๆ อยากจะบอกว่าตอนนี้มีผ่อนแล้วค่ะ โดยที่ผ่าน HD Pay นะคะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเลย ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว ฉันจะไม่มีเงินทำจมูกเสริมสวยป่ะ ความสวยไม่ต้องรอค่ะ ทำได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝาก Better Me Clinic by ดอกเตอร์Chanya ไว้ด้วยนะคะ มาเป็นลูกสาวหมอเกียร์ด้วยกันค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ